สวัสดีจ้า รัตนาคนสกลจ้า เบิ่งกองเสื้อผ้า ซักแล้วจ้า สิพับ ไปส่งสาวเยดิดโรงเรียนพุ้นละจ้า ค่อยสิมานั่งพับจ้า <coughs> เบิ่งกองเสื้อผ้าแล้วจ้า <laughs> กองเสื้อผ้าลูกๆ จ้า ลูกสาว จ้า สาวเอียดิดก็หวีผม ทำผมสวยก่อนจะไปโรงเรียนจ้า สาวเอียดิดจ้ะ ทำลูกทำ หวี หวีดีๆ ลูก สาวเอียดิดเพิ่นก็ใส่เสื้อผ้าจ้า สิไปโรงเรียน มุดซะอีหล่า อย่าลืมมุดซะเด้อลูก <coughs> แล้วนะก็ไอจ้า เจ็บคออีกแล้ว ลูกสาวสิไปโรงเรียนจ้า แต่งตัวอยู่จ้า สาวเอียดิด ก่อนจะไปโรงเรียนจ้า กระเป๋าผลไม้หมากไม้เพิ่นก็เตรียมแล้วเรียบร้อย <coughs> จะไปโรงเรียนจ้า นี่ ค่ะ นี่ รถขับไปส่งจ้า ไปโรงเรียนจ้า ไป เพิ่นย่างไปโรงเรียน <coughs> สาวเอียดิดเดินไปโรงเรียน <coughs> ไปรอรถโรงเรียน <laughs> ง่วงนอนอยู่ติล่ะ ตื่นแต่เช้าหลาย ยังง่วงนอนอยู่จ้ะ <coughs> ตื่นแต่เช้า <coughs> หน้าก็ไอจ้ะ สามสาว สามสาวไปโรงเรียนจ้า <coughs> สาวหนึ่ง <coughs> ไปรอรถโรงเรียน
Går det till soffan eller sover?
วะ
Går det till soffan och sover där?
<coughs> แม่ไอน่ะลูก แม่ไอมากๆ เมื่อคืนไม่ได้นอน ปั๊บ แม่ก็เลยคิดว่า เออ เดี๋ยวป๋าต้องตื่นแต่เช้าทำงาน แม่ก็เลยไปนอนโซฟา เดี๋ยวอีหล่าไอนำแม่นะลูก เดี๋ยวได้ไปโรงเรียน เรียนบ่ทันเพื่อนนะ ลูกชายอีกคนหนึ่ง ฮักเส้นบ่สำบายจ้ะ อยู่บ้านไอ มันเป็นไข้ มีไอจ้ะ ก็เลยบ่ให้ไปโรงเรียน <coughs> พี่สาวเอื้อดี อ๋อ <coughs> อากาศเย็นแล้วก็ไอโลดล่ะจ้ะพี่น้อง น่ากินน้ำอุ่น น้ำบักนาวจ้ะ <coughs> น้ำอุ่นกับน้ำผึ้งนิดหน่อย ใส่บักนาวเนาะ กินกัน สาวเอียดิ เห็นแต่น้อง เห็นแต่น้อง <coughs> เล่นรอรถจ้ะ รถโรงเรียน ก็เล่นจ้ะ เล่นรอรถ <coughs> มันก็ปีนเล่นจ้ะ <coughs> ปีนเล่นเพิ่น <coughs> มันก็ปีน <coughs> ประสิทธิ์ติดน่ะ สิได้เห็นหน้าเพิ่นจ้ะ <coughs> ไหนดูดิ มือแดงไหม เบ เอ้ย มือแดง <coughs> ใบไม้มันก็ มันล่ะ มันเหลืองบ่ล่ะจ้ะ ต้นไม้มันเหลือง ต้นไม้มันเหลืองบ่ล่ะจ้ะ มันร่วงแล้ว ต้นไม้มันเหลืองหมดเลย <coughs> ใบมันเหลือง เอารถเมล์มา รถเมล์อันโบโลดไปในเมือง <coughs> นู่น ด้านหลังบ่ ไหน <coughs> อันนี้รถไปในเมือง <coughs> มาถือเอากระเป๋า อีหล่าไปเอากระเป๋าอีหล่าเด้อ อย่าลืมเด้อ ไหน เห็นแต่น้อง เห็นแต่ขา รอรถจ้ะ ยังบ่ทันมารถ ยังบ่ทันมารถ ต้องรอก่อน ไหน รถพ่อมาจ้ะ เยดิดรถมาแล้ว <coughs> รถมาแล้ว เยดิดมาแล้วจ้ะ รถมาแล้วโรงเรียนมาแล้ว เอาหยิบให้มาม่าหน่อย เอ้ยไปโรงเรียนวัน <coughs> เฮ้ยเห็นแต่น้อง <coughs> ไปเอียดิดโรงเรียนนะจ๊ะสวัสดีจ้าแล้วนะก็สกลจ้าแล้วนะก็ไปส่งลูกลูกลูกโรงเรียนแล้วลูกๆขึ้นรถโรงเรียนแล้วแล้วนะก็ย่างมาฮอดบ้านและจ้า แล้วนะก็สิพับผ้าเด้อจ้า มึงกองเสื้อผ้าจ้า น้าก็สิพับผ้าพับแพรก่อนจ้ะ FC จ้า <laughs> น้าก็พับผ้าจ้ะ เอาเสื้อผ้าลูกๆก่อน ปรับกล้องก่อนจ้ะพี่น้อง พับผ้าพับแพรก่อนจ้ะ บ่ได้เห็นหน้าเห็นตารัตนาว่ะจ้ะ ซักผ้าแล้วก็ <coughs> เมื่อวานก็บ่ได้พับจ้ะ พับผ้าพับแพรให้ลูกก่อนจ้า <coughs> เสื้อผ้าทั้งลูกผู้ใดนะ <coughs> สาวเอียดีไปโรงเรียนก็เงียบเงียบเหงาเหงาอยู่กับลูกชายเด้อจ้าอักเซนเพิ่นบ่ค่อยสำบายจ้า เพิ่นไอจ้า ก็สิมึงก่อนว่าเพิ่นไอมากบ่มื้ออื่น ก็สิให้เพิ่นไปโรงเรียน พับอยู่น้ำพื้นนี่ล่ะ <coughs> สาวเอียดิดบ่อยู่ก็บ่มีผู้ใดพับซอย <coughs> ของเอลิน เพราะว่ามื้อนี้เพิ่นสิไป แต่ละอันแบดมินตันเยทบอย เออ เพิ่นไอจ้ะลูกชายก็เด้อไออยู่ในห้อง ห้องนอนเพิ่น <coughs> อากาศมันเปลี่ยนเนาะจ้ะ <coughs> สงสัยไปโรงเรียนมันนี่ไปตากฝนมั้งก็เลยไอไข้จ้ะ เสื้อโซ่ขี้โพด <laughs> แห้งเปื้อน <laughs> อ้วนอยู่ ลูกๆก็ว่าบ่ได้อ้วนดอก <coughs> เสื้อลูกชาย สามีรัตนามักมักเสื้อดำจ้ะ เสื้อดำเสื้อขาวนี่ แต่ว่าเสื้อไปเที่ยวไปหยังก็มีอยู่ อันนี้เสื้อเชิ้ตเพิ่นทำงานจ้ะก็มีเน้นแต่สีดำ <coughs> สามีรัตนาทำงานบริษัท นี่ล่ะบริษัท <coughs> ทำงาน ทำงาน ปูพื้นสวยงามข้างนอก เหลืออยู่สามโตก็แล้ว <coughs> เสื้อเพิ่นน้อยๆจ้ะ สาวเฮียดิด <laughs> เสื้อน้อยๆ เสื้ออักเซนจ้ะ ของลูกชายอักเซน จ้า ก็เสร็จแล้วค่ะ รัตนาก็พับเรียบร้อยแล้วจ้า เสื้อลูกๆ <coughs> เสร็จแล้วจ้ะ เสร็จแล้วเรียบร้อย เสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว รัตนาก็สิ <coughs> เสร็จแล้ว รัตนา <coughs> ทำคลิปให้เอฟซีดูจ้า แต่ละมื้อ แล้วก็ลากลับไปส่งลูกอะ พับผ้าพับแพร จักหน่อยก็กวาดบ้านถูบ้านนะจ๊ะ จ้ะ พับผ้าเรียบร้อยก็เอาใส่ตู้ให้ลูกๆ ก็เสร็จแล้วจ้ะ งานบ้านรัตนาแต่ละมื้อจ้า ขอบคุณมากนะคะ ที่ดูจนจบคลิปนี้ ขอบคุณมากค่ะ ขอกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามรัตนากับลูกสาวเอียดินด้วยจ้า ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย ลูกสาวก็สำบายด้วยจ้า บ๊ายบาย